คน
ใช่ค่ะ
งั้นต้องเริ่มที่พัดเลยครับในฐานะผู้กำกับกับภาพยนตร์เรื่องนี้ฮะหลานม่า
ครับ มันต้องพูดเลยนะครับโทษที
เป็นเป็นไงบ้างกับภาพยนตร์เรื่องนี้โปรเจกต์นี้กับ
อ๋อ อ๋อ
มันเป็นรูปเป็นร่างแล้วตอนเนี้ย
คือพูดเหมือนที่พูดเมื่อกี้หมดเลยอ่ะ
อ้าวเริ่มใหม่เหรอ
ไม่เพราะว่าเพราะว่าเห็นว่าแบบ
เริ่มเลย
ครับ
ทำมานานอยู่สามปีสาม
สามปีที่อยู่กับ
ทำไม
ปีอ่ะ
อ๋อ
ต้องสามปี แล้วตอนนั้นเอาอะไรกินระหว่างทาง
เขาเขาแบ่งจ่ายเขาแบ่งจ่ายอ๋อ ก็ ผมว่ามันเหมือนมันเป็นหนังเหมือนส่งไม้ต่อฮะหมายว่าไม้ต่อนี่มันเริ่มมาจากแบบ เหตุการณ์ในชีวิตจริงของทุกคนนะ แล้วมันก็เป็นเรื่องที่เราผมว่าเราทุกคนแชร์อะไรบางอย่างที่มันมันเหมือนเหมือนกันอะไรเงี้ยเราแบบอยู่ในครอบครัวครอบครัวอันนี้อันนี้เป็นดูเป็นครอบครัว เดียวครอบครัวใหญ่ ผมว่าประเทศมันก็เป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งอะไรเงี้ยหรือวัฒนธรรมหนึ่งก็เป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งอะไรเงี้ยซึ่งมันก็มีพี่เป็ดที่เขาเป็นคนเขียนบทเขาก็เหมือนไป pick up สิ่งนี้ขึ้นมาจากประสบการณ์ชีวิตเขาซึ่งมันผมคิดว่าน่าจะ relate กับทุกๆคนเขาก็ส่งเรื่องเนี้ยมาให้ผม ผมก็ develop เรื่องนี้พร้อมกับเขาพร้อมกับโปรดิวเซอร์แล้วพอมันเป็นบทขึ้นมาปุ๊บผมก็ส่งไม้เนี้ยต่อมาให้นักแสดงส่งมาเนี่ยต่อให้ทีมงานแล้วทีมงาน ถ่ายทำเสร็จปุ๊บผ่าน ก็ส่งต่อให้คนตัดต่อส่งต่อให้พี่ก้องคนทำเพลงแล้วก็เนี่ยผมว่ามัน ใช้เวลาสามปีเนี่ยค่อยๆส่งไม้ต่อมาแล้วผมคิดว่าตอนนี้ไม้มันกำลังจะ มาถึงคนดูทุกคนอะไรเงี้ยจริงๆผมก็
ทำไมมันนานจังอะทำไมมัน
มันนานมันจะใช้เวลานานถึงสาม
อ๋อ
เออหนังทั่วไป
ปีครับ
ทำไมนานเหรอ
มันไม่
เพราะว่ามันยากคือหมายถึงมันยากครับเพราะว่า
อ่า
อย่างที่นักแสดงทุกคนเห็นมันแล้วก็อาจจะดู trailer อะไรเงี้ยบทมันอาศัยความเป็นธรรมชาติสูงมาก
อ่าครับ
ที่ผมเคยทำมาอาจจะเป็นแบบเอ่อ เอส โอ เอส เป็นเรื่องสเก็ตบอร์ดเป็นเรื่องโรคซึมเศร้าเป็นข้อมูลตัวละครค่อนข้าง fiction หรือว่าฉลาดเกมโกงซึ่งมันก็จะมีความแบบ ฉึบฉับมีความ thriller มันจะมีความเป็นหนังที่เป็นหนังหนัง แต่เรื่องเนี้ยมันเป็นหนังแบบมันเหมือนเป็นสไลด์ของชีวิตนะฮะซึ่งการที่จะแบบว่าเขียนบทที่มันเป็น realistic อะสำหรับผมอะคิดว่ายากที่สุด พอมันต้องไปดึงออกมาว่าแบบเราไม่สามารถดีไซน์ได้เลยว่าแบบเฮ้ยเราอยากให้ซีนนี้เป็นแบบนี้เราอยากให้ซีนนี้แบบนี้เราก็สร้างๆไปสิมันทำได้แต่ว่ามันไม่มันจะไม่ได้ความ มันจะไม่ได้ความจริงอะซึ่งผมรู้สึกว่ากับหนังเรื่องเนี้ยกับไอเดียเนี้ย ความจริงคือสิ่งที่ รุนแรงที่สุดอะความจริงคือสิ่งที่ impact ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยยากมากที่จะแบบว่า มัน control ยากว่าเราจะ เขียนซีนนี้ได้ยังไงบางทีเราอยากมีซีนเนี้ยแต่มันไม่ work สักทีก็ต้องผ่านเวลาแก้ไปแก้มาแก้ไปแก้มาจนเฮ้ย อยู่ดีอาม่าผมก็พูดคำนี้ออกมาเนี่ยอ๋อมาอยู่ซีนนี้ได้ก็ค่อยย้อนกลับมาเขียนซีนนี้แล้วมันแบบบางทีแบบบิวกิ้นพูดคำนี้เฮ้ย ย้อนกลับมาเขียนพี่ดูพูดประสบการณ์นี้มาเฮ้ยผมก็ย้อนกลับมามันก็คือแบบค่อยๆประติดประต่อมันจะเหมือนแบบหนังมันจะเป็นเหมือน collage ของชีวิตทุกคนที่ผมรู้จักอะเอามาต่อรวมกันจนกลายเป็นความจริงชุดใหม่อะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็เลยใช้เวลา
นั่นขอ
ได้ได้ casting นักแสดงชุดนี้มาเป็นไงบ้าง
ขอถามเลยนะคะทำไมเป็นเป็น
ครับได้
เออ
สี่คนนี้
ทำไมเป็นสี่คนนี้ครับ
เอาเอาเอาแค่สี่คนคนนี้ก่อนว่าทำไม
จริงๆทีละคนเลยนะครับคือจริงๆตอนที่บทมันเสร็จปุ๊บอะผมอะเอ่อ
อ่า
คิดถึงพี่ดูก่อนคนแรก คนแรกสุดเลยนะฮะคือเป็นกูเคียงคือผมมาได้เจอพี่ดูตอนที่เรารับประกาศรางวัล ซีรีส์ปีก่อนหน้าเจอกันในซูมแล้วผมรู้สึกว่า
อ้าว
เฮ้ยคนนี้มีของอะไรบางอย่างที่ผมรู้สึกว่าผมอยากร่วมงานด้วยแล้วก็เห็นภาพพี่เป็นกูเคียง
อ๋อ
ก็เลยโทรไปคุยกับพี่คนแรก ซึ่งใช่ครูพี่คนแรกเลยแล้วก็
อ๋อเหรอ บิวกิ้นไม่คนแรกเหรอ
บิวกินยังตอนนั้นบิวกินยังไม่ได้เป็นบิวกินเลยอะ
ผมคนสุดท้ายเลยพี่
จริงเหรอ
คนคนนี้ท้ายกว่า
เฮ้ย
ผมเป็นเศษของหนังเรื่องนี้
อย่าร้องอย่าร้องไม่เอาอย่าร้อง
ไม่ใช่
อ่ะ พอเห็น
แล้วก็ก็จนพี่ดูเข้ามาแล้วเสร็จปุ๊บก็เริ่มเป็นแล้วก็ตอนก็หาพยายามหากูโซยแต่กูโซยเนี่ยภาพไม่ชัดเพราะว่า ว่าจะเป็นใครเพราะว่า มันเป็น character ที่เล่นยากอ่ะหมายถึงว่า เออนึกไม่ออกหมายถึงว่าคือจริง
ไม่ง่ายไม่ง่ายไม่ง่าย
พี่ ยากจริงๆคือพี่เผือกอะอยู่ใน choice ตั้งแต่แรกๆแล้วแต่ว่าแบบ ก็รู้สึกตอนนั้นเอาจริงรู้สึกว่าพี่เผือกไม่ได้เป็น ไม่ได้ไม่ได้มีความ loser เหมือนกูโซย
อ่า
ขนาดนั้นคือมีความแบบเรารู้สึกว่า
มีทรงเกิน
พี่พี่ มีทรงเกินอ่ะเป็นผู้เป็นคนวันแรกที่เจอก็ยังแบบ
ใช่ใช่ใช่
ต้องเล่นมีทรง
คุยเรื่องนี้เลยอะไรเงี้ยว่าแบบมันมีทรงเกินนะอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่
แล้วก็แต่ก็สุดท้ายก็ พี่เผือกก็ดีที่สุดอะไรเงี้ยก็ พี่เผือกมาแล้วก็ปรับ ส่วนบิวกินนี่ก็ ถัดมาบิวกินก็คือเป็นแบบ เป็นนักแสดงที่ผมรู้จักกับเขาอะหมายถึงว่ารู้จักกันว่าผมเคยทำงานให้นาดาวบิวกินก็เคยทำงานตรงนี้มันเหมือนเดินเดินเฉี่ยวกันไปสวนกันมาบ่อยๆแต่ไม่เคยร่วมงานกันเคยคุยเฮฮากันอะไรเงี้ย
สวนกันตลอด
แล้วมันมีช่วงหนึ่งที่เป็น outing นาดาวแล้วบิวกินไปผมไป บิวกินก็เฮฮากับเพื่อนๆเขาตามภาษาอะไรเงี้ยผมก็นั่งอยู่ผมก็เห็นเฮ้ยไม่ น่ารักหมายถึงว่าวิธีการที่เขาแบบ entertain คนอื่นเหรอคือเขาไม่ได้พยายาม entertain คนอื่นแต่เขาเป็นตัวของเขาเองแล้วมันแบบ มันเป็น center ของความสนใจโดยที่เขาไม่ได้พยายามอะไรเงี้ย
ขี้แกล้งอ่ะ
มันเป็นนิสัย
นี่แหละ
แกล้งคนนี้
แล้วผมก็รู้สึกว่า
โอ้โหทั้งกองอ่ะ
โอ้ยผมมาโดนพี่พี่ดูแกล้งตลอดเลยเนาะพี่เนาะ
ผม
เหรอ
อ่า
อ้าว
คือเอาจริงวันนั้นผมรู้สึกว่าเขาชายออกมาเลยนะบนชายหาดยังจำได้อุ้ย
อ่า มีใจห่าง
ใช่ใช่
มีเสน่ห์ว่ะ
อ๋อชายต้องมีชายหาดด้วย
แต่ว่าไม่ยังไม่มีบทนี้ยังไม่มีบทนี้ตอนนั้นไม่มีแต่ก็ก็เก็บไว้ในหัวเนี่ยแล้วก็เริ่ม cast นักแสดงแล้วก็เลยเหมือน ก็เอาบิวกินเข้ามาด้วยก็มา cast กันซึ่ง cast แบบยากลำบากมากกับบิวกินอ่ะหมายถึงว่าเพราะว่า เราได้เลยปะ
เล่าได้เลย
อ๋อโอเคเพราะว่าเพราะว่า คือบิวกินไม่เคยเล่นหนังด้วยแล้วก็ อาจคือเวลาเขาแบบเป็นตัวเองแล้วมันมีเสน่ห์มากๆผมมาดันไปชอบภาพนั่นแหละที่เขาแบบมีเสน่ห์ที่เขาไม่คิดเลยเลย
อืม
แต่ว่าพอเขาเล่นปุ๊บอะเขาดันไม่ไม่อยู่ในโหมดของการแสดงที่เขาเอาสิ่งนั้นออกมาจากตัวเขาฮะมันเป็นการแสดงที่แบบโอเคบทเป็นแบบนี้เขาจะเล่นท่าทีแบบนี้อะไรเงี้ยโอ้ยทำไมไม่ใช่วะไม่ใช่วะก็แบบ พยายามในห้อง cast นะก็พยายามจะแบบปรับปรับว่าเอ๊ะทำไมก็ไม่ได้ก็ไม่ไม่ได้ จนแบบว่า ก็พยายามจะเล่าให้เขาฟังว่าจริงๆอ่ะผมไม่ได้มองหา acting แบบที่เขาเข้าใจอ่ะแต่มันเป็นนามธรรมมากทั้งคู่อะนะมันภาพหนึ่งผมแบบนี้เขาเป็นการเล่นแบบนี้อะไรเงี้ยซึ่งเขาก็ไม่เคยเล่น ไม่เคยทลายกำแพงระหว่างตัวเขาจริงๆกับการแสดงเหมือนกันสำหรับ สำหรับบทบาทที่เขาได้รับก่อนหน้านี้อะไรเงี้ย จนแบบคุยกันจนแบบโอ้แบบจน
นานเยอะครับเยอะมาก
เริ่มนานมากนานมากเลยอ่ะจนแบบเริ่มแบบว่า เหมือนเขาเริ่มเข้าใจผมก็เริ่มเห็นว่าเขาเริ่มเข้าใจแล้วเขาก็เริ่มเป็นธรรมชาติออกมาเรื่อยแวบแรกที่เขาเป็นธรรมชาติออกมาในเทป cast ปั๊บอะผมแบบต้องคนนี้เลย คือเพราะว่าเพราะว่ามันเราต้องการย้อนกลับไปที่นั่นแหละในสไลด์คือผมต้องการความเป็นธรรมชาติครับ มันก็เลยเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ย
อาม่าปฐมบทของเรื่อง
ครับ แล้วก็เสร็จปุ๊บก็คนสุดท้ายคนนี้ยากที่สุดเพราะว่า นักแสดงรุ่นนี้อ่ะหมายถึงว่าแบบบทหนักเนี่ยแบบนี้แล้วก็
บทหนักด้วย
คือ มันยากที่จะเห็น
หามาเป็นร้อยๆนะ
หาคนที่ คือจริงๆคือต้องการคนที่พรสวรรค์เท่านั้น ถึงจะสามารถเป็นธรรมชาติในกล้องได้โดยที่ไม่มีแบบ concept ว่าการแสดงคืออะไรมาก่อนเลยก็เลยหา cast แล้ว cast อีก cast แล้ว cast อีกจนกระทั่งมาเจอยายแต๋ว แล้วก็แบบเอ๊ะยายแต๋วน่าสนใจมากๆดูแบบดูน่ารักมากๆ แต่ว่า ไม่รู้ว่าเข้ากับบิวกินได้หรือเปล่าก็เลยเอาบิวกิน มาช่วยทำ cast ก็เป็นที่มาของคลิปตีมือนั้นอะไรเงี้ยพอเริ่มเขาเริ่มตีมือฮะแหละ มันแบบโอ้ใช่เลยมันคือแบบมันคือคนนี้มันคือสองคนนี้แล้วก็บวกกับ ครอบครัวพี่ดูพี่เผือกแล้วก็พี่เจียที่ที่รออยู่แล้วก็รู้สึกว่าจิ๊กซอว์มันลงล็อกกันหมดอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าการร่วมงานกับนักแสดงกลุ่มนี้มันเป็น จริงๆเป็นบุญของผมนะหมายถึงว่ามันเป็นแบบ มันเป็นความพอดีที่ความตั้งใจของเราที่รับไม้ต่อมา แล้วมันมามาเจอคนที่เหมาะสมในทุกๆบทบาทแล้วก็ได้ทำมันออกมาบนเงื่อนไขที่ทุกคนก็ ผมเข้าใจทุกคนมีความสุขนะ <laughs> หมายว่าก็
มีมี
แบบ แล้วทุกคนก็ ทุกคนก็ทุกคนก็มอบสิ่งที่ ทุกคนอ่านบทตีความแบบตัวเองแล้วก็มอบสิ่งนี้โยนกลับมาตรงกลางอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่านักแสดงทีมนี้เป็น dream team ของผมครับ
ถามคุณยายแต๋ว นักแสดงหน้าใหม่ กับบทบาทที่ค่อนข้างยากทำไมถึงรับเล่นเรื่องนี้ตอนนั้น
ก็ ทีแรกก็ คือไม่มีใครเรียกอะนะ
อ้าว
ในในงานนั้นคือคือไม่คือคือที่เขาหามาเนี่ย
ชอบครับเหมือนผมแหละเขาก็ถามทำไมไม่เล่นหนัง
ไม่มีไม่มีใครใครเรียกมาเลย
ไม่มีใครจ้างกู
ก็จนกระทั่งเขาหากันไม่ได้ แล้วก็ หาไม่ได้
โคตรแมวเลย
ยังไม่เจอที่เหมาะสม
เขาก็เลย
อ่า
ยังไม่เจอ ทีนี้เขาก็
อันนี้
ตรงไป
ก็มีมี
trend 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 ออกสื่อ
มีผู้ช่วยผู้กำกับเนี่ยเขาเขาเคยเอายายไปเล่น เอ็ม วี ให้ของเขา
เป็นผู้ช่วยผู้กำกับของกองนี้เคยทำงานกับยายชื่อปอน
ตอน ทำงานกับยาย เขาเป็นอะไรอ่ะ เป็นทำงานเป็นเเด็กจุฬาอยู่ตอน
เออ
อืม
อ่า
นั้นมาขอยายไปเล่น เอ็ม วี ของเขา แล้วก็ไปเล่นพอเล่นเสร็จเขาก็มาถามว่าทำไมไม่เรียกคุณยายแต๋มอ่ะ
อืม
อืม
ทุกคนก็ไม่ได้ส่งชื่อเราเราก็เลยไม่ได้รู้ก็มีพอดีพอดี
ย้ำ
หมูเขามีพอดี
อย่าขยี้ขยี้ขยี้
อ๋อมีชื่อมีรูป
อืม
ก็เลยขอรูปไปดูบอกคุณยายช่วยไปแคสงานให้หน่อยแก
อืม
ไปเล่นหนังบอกไม่เอาเล่นหนังอ่ะขี้เกียจท่องบทเพราะเราก็กลัวว่าท่องบทไปแล้วแล้วเดี๋ยวเล่นไม่ได้จะเดือดร้อนคนอื่นเขา
อ่า
บอกลองมาสักทีอ่ะมาก็มา
แต่คุณยายต้องบทเยอะมากเลย
มาก็มา ค่ะ
เยอะมากครับ
คุณยายต้องบทเยอะมาก
เป็นเล่มเลย
ครับ
แต่
มาก็มาก็เจอผู้กำกับไอ้เขาก็ถ่ายให้ผู้กำกับดูผู้กำกับก็ชอบใจ แล้วเลยเรียกมาเจอกับบิวกิ้น ก็เลยเป็นที่มาที่ไปตรงนี้
สนุกนะคะในกอง
ก็สนุกค่ะแต่เป็นคือ
แต่แต่แต่
แต่แต่มาแล้วแต่มาแล้ว
คือ แต่แต่ว่าบทบท
ไม่ต้องเกรงใจยายเราเอาไปเลย
บทนี้คือเป็น อาม่าที่ต้องเก็บกด
เออ
เก็บกด
อืม
เก็บกด
เก็บกดจากพ่วง
เก็บกดจากผู้
กับกับกับ
กับอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
กำกับ
กับใครกับหลาน
คือคือ
จากหลานจากหลาน
คือคือ
เฮ้ยอาม่าเก็บกด
เล่นไม่ได้หัวเราะไม่ได้ยิ้มไม่ได้
ในความรู้สึกเขาเป็นอย่างนั้น
อ๋อเป็นแนว
คือต้องเป็นคนแบบ
อ่า
อาม่าคน
มี
ไม่ไม่แสดงความรู้สึกออกมา
คือคือตัวเองเป็นคนรู้สึกตัวเองเป็นคนสนุกไง
อืม
ชอบเล่นชอบอะไรต่ออะไรแต่ต้องมาอยู่ตรงนี้คือยิ้มก็ไม่ได้นะจะแสดงความรักก็ไม่ได้นะจะแสดงอะไรก็ไม่ได้คือต้องเก็บอยู่ในใจอยู่ตลอดเวลาเป็นอย่างนั้น
เออดุด้วย
เล่นเสร็จแล้วหลงรักบิวกิ้นไหมคะเล่นจนจบ
หลงรักทุกคนนะคะตรงนี้
อ่า
เออ ใครๆก็รักบิวกิน
บิวกิ้นไม่พิเศษเหรอคะ
ตาสายตา
บิวกิ้นเหรอคะ
คุณเชื่อภาพที่คุณเห็นเนี่ยคุณต้องดูนิสัยในกองมันก่อน
ต้องไปดู
พี่ดูดีมากเลยค่ะยังไงคะพี่ดู
อ่าใช่
นิสัยในกองเป็นยังไง
น่ารักมากครับ
น่ารัก
คะเอ อ
แต่
ไม่
แต่วันแรกเรามาจะจำเราจำ
ทีมงานรอว่าปิดกล้องเมื่อไหร่มีปิดไฟแล้วรุมกระทืบอ่ะ
รูม happy birthday
Happy birthday
เขาต้องไปดูเพราะว่าเขาถามอยู่ตลอดเวลาอาม่ารักใครที่มากที่สุด
อ่
อ่า
อ๋อ
า
เพราะนั้นต้องไปดู
ทำไมทำไมต้องถาม ทำไมต้องถาม
อย่าแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไอ้อ่ะมันเป็นมันมันมันอยู่ในเรื่องพี่พัด
มันเป็นในเรื่อง
อ่า
ต้องไปดูที่โรงหนังครับ
ต้องไปดู ต้องไปดูครับ
เอาไปพี่เผือกพี่เผือกพี่เผือกกับบทที่บอกยากพอสมควร
ครับ ก็
ยากมาก
ด้วยความที่ต้องนี่แหละพัดก็บอกว่าเหลืออย่างเดียวคือเราดูมีทรงมากไปหน่อยคือบทกูโซยเนี่ยมันต้องไม่มีงานมีการทำเป็นหนี้เป็นสินแล้วก็กินเหล้าเมายามันคือ ผมบิวกิ้นลดน้ำหนัก ผมนี่ต้องไปเพิ่ม
ฮะ
คือเรื่องนี้พุงเพิงอะไรเอาให้มันออกมามากที่สุดพฤติกรรมการดงการเดินก็ต้องไปไปสลายทรง เพื่อให้เข้ากับบทของของโซยนะครับแล้วก็วันที่โทรมาก็ผมก็ ถามว่าใครเป็นคนกำกับ เขาบอกพัดที่ทำฉลาดเกมโกงผมแบบโอ้ต้อง cast ให้ผ่านแล้วเพราะว่า คือถ้าจะมีโทษนะฮะถ้าจะมีมนุษย์คนไหนที่กล้าทำฉลาดเกมโกงต่อจาก original
อ่า
ผมนับถือใจของคนคนนั้นมากแล้วมาทำเป็นซีรีส์แล้วแล้วมันทำได้ดีในแบบของตัวเองเนี่ย ผมยกนิ้วให้พัดอยู่แล้วในใจ
นิ้วโป้ง
นิ้วก็
เออ
โป้งสิ
โป้ง
นิ้วโป้งเพราะฉะนั้น
ปิดไฟปิดไฟ
พอเลยมีโอกาสนี้ผมก็ต้องทำให้มันดีที่สุด
เมื่อกี้พี่บอกว่าจริงๆแล้วด้วย character เราด้วยด้วยตัวตนเราไม่ได้เป็นแบบ
ครับ
อาสวยเลย
นั้นเลยกลับกลายเป็นว่าเราเป็นอีกแบบหนึ่ง
จะเป็นคล้ายๆกูเทียนมากกว่าว่าผมเป็นพี่ชายคนโตแล้วก็ทำงานก่อนน้องๆ
เออ แล้วตอนแสดงมันมีความแบบ ถ้าฉันมีน้องแบบนี้หรือ มีครอบครัวที่เป็นแบบนี้
คือโชคดีที่เราก็เป็นครอบครัวคนจีนเหมือนกันแล้วเราก็จะพอเห็นภาพของแบบเนี่ย ทุกครอบครัวจะมีอากูอาเจกสักคนหนึ่งที่ติดไพ่แล้วก็มาแล้วก็ไม่ค่อยมีงานมีการแต่มาทีไรหลานๆได้หัวเราะเฮฮาอาม่าเฮฮาคือมาเพื่อ
อ่าอ่า
เด็กๆจะชอบคนนี้แหละ
entertain ใช่เด็กๆก็จะสนิทกับคนนี้ซึ่งเราก็เลยเห็นภาพมันค่อนข้างชัดอยู่ครับ
เออใช่
อ่ะสุดท้ายพี่กิ้นค่ะ
ยินต่อ
กว่าคุณจะผ่านมาได้นะคะเป็นไงบ้าง
กับเรื่อง
กว่าจะได้เป็น
กว่าจะผ่านมาได้กลับมาเป็น
มองหน้าพี่พันแล้วตอบไงเออ
ไม่ไม่ถึงอะไรนะครับผม
ป่าเราจะมาถึง
กว่าจะ
จะได้เป็น
ปรา
กว่าจะได้เล่นบท
ผ่าน
ปรากฏการณ์แสดงโดยไม่
นี้เออ
อ๋อ
แสดงเกิดขึ้นได้ยังไง
เออ
อ๋อก็ก็จริงๆตั้งแต่อย่างที่พี่พัฒน์เล่าเลยครับหมายถึงว่าจริงๆแล้วผมมา cast เรื่องเนี้ยหลายรอบมากหลายรอบแบบมีรอบหนึ่งรอบสองรอบสามอะไรเงี้ยแล้วก็หมายถึงว่าเราก็พยายามปรับจูนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยจริงๆแล้วถ้าถ้าในพูดพูดในมุมของการทำงานเนี่ยนะนักแสดงอะไรเงี้ยผมว่าการการทำงานกับหนังเรื่องเนี้ยมันมันให้ มันให้ประตูบานใหม่กับผมอ่ะหมายถึงว่าตั้งแต่วันแรกที่คุยกับพี่พัฒน์เลยจริงๆแล้วผมก็จะมี มีวิธีการทำงานที่ที่อาจจะเป็นเหมือน ประสบการณ์มันบอกเราแบบนี้อะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าจริงๆแล้วพอเราพอเรามีการจูนคุยกันเรื่อยๆมันมันมันเหมือนเราเราก็เริ่มรู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วสิ่งที่เรากำลัง มองอยู่มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ที่เขามองหา ภาพเรามันอาจจะยังไม่ตรงกันเลยผมจำได้ว่าคำที่พี่พัฒน์พูดกับผมคือหมายถึงว่าจริงๆแล้วประตูสู่ สู่งานที่ดีสู่งานงานที่แบบมีคุณภาพแบบมันอาจจะไม่ได้มี ประตูบานเดียวหรือมีทางเดินทางเดียวหรือวิธีการวิธีการเดียวอะไรเงี้ยจริงๆแล้วคำนั้นเป็นคำที่ทำให้ผมแบบ รู้สึกเหมือนแบบ เหมือนเราละทิ้งประสบการณ์ทั้งหมดความคิดเอ่อ attitude ทั้งหมดแล้วเหมือนว่าโอเค ผมขอแบบเข้าไปนัด เวิร์กช็อป acting ใหม่เลยแล้วก็เหมือนว่าขอเตรียมตัวทุกอย่างเพื่อที่จะแบบ เตรียมตัวกับบทนี้วิธีการแบบนี้โดยเฉพาะอะไรเงี้ยโอ้โหผมว่ามัน มันผ่านหลายด่านนะมันผ่านหลายด่านมันผ่านแบบ มันผ่านการแบบปรับจูนการพูดคุยกันเยอะมากอะไรเงี้ยทั้งทั้งทั้งอย่างแรกเลยอย่างที่บอกคือวิธีการอะไรเงี้ยแล้วก็พวก character วิธีการแล้วก็ รูปลักษณ์อะไรต่างๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจนะเพราะว่าเป็นเป็นเป็นหนังเรื่องแรกด้วยแล้วก็หมายถึงว่าดีใจที่แบบได้ทำงานกับพี่ๆทุกคนเลยก็รู้สึกว่า คลิกแล้วก็ happy ที่ที่ทำมันอย่างเต็มที่แล้วมันออกมาแบบนี้ครับ
อยากให้ฝากถึงหนังเรื่องนี้เพราะว่าสิ่งที่เห็นในหนังก็คือการ สัมพันธ์ในครอบครัว อยากให้คนดูได้อะไรจาก
พี่ดูอยากให้คนดูได้
ถ้าเข้าไปดู
พี่ดูพี่ดู เอาพี่
หมดตูดแล้วตั้งแต่เมื่อกี้
อ๋อ
พูดก็ซ้ำเดิมได้ปะล่ะ
อภิพัฒน์ดีกว่าพี่พัฒน์ดีกว่า
หาพี่พันเดียว
อ่า
ชิงชิงพูดก่อนแล้วกันนะจะได้
เอาเอาสักคน
นะ
ไม่ต้องอ๋อ อยากให้คุณรู้ได้อะไรจากหนังเรื่องนี้นะครับ
ไม่มีเลยนึกไม่ออก
ผม <laughs> ผมว่านะความเห็นผมนะผมรู้สึกว่า ในช่วงเวลานี้ ที่เราอยู่ด้วยกันตอนนี้อะ สิ่งที่แบบว่ามันมีคุณค่ามากที่สุดอะคือเวลา แต่ว่าเวลาเราเลือกที่จะเอาเวลาไปใช้กับอะไรอะมันยิ่งกว่าเราเลือกเอาเงินไปใช้กับอะไรอะ ซึ่ง ผมรู้สึกว่าการที่แบบ การที่แบบพวกเราทุกคนแบบทุกคนแบบทุกคนนักแสดงทีมงานอะไรเงี้ยและพี่ๆสื่อมวลชนเลือกที่จะเอาเวลามามาทำสิ่งนี้ด้วยกันตรงนี้อะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่ามันน่าจะแบบว่าทำให้หนังเรื่องนี้มี คุณค่าในตัวของมันเองครับ
คุณยายแบบ
ยายค่ะ ยายอยากให้ ทุกคนดูหนังเรื่องนี้แล้วนึกถึงคน คุณย่าคุณยาย หรือพ่อแม่ที่อยู่ที่บ้าน คุณยายแก่ๆอาจจะนั่งอยู่บ้านคนเดียว ซึ่งไม่เคยมีลูกหลานมาหาเลย เขาก็คิดถึง ความคิดถึงนั้นเขามี แต่เขาบางทีเขาก็อาจจะไม่กล้าพูดออกมา ก็อยากให้หนังเรื่องนี้สะท้อนถึงความรักของคน แก่ คนหนึ่งหรืออาจจะสองคนที่นั่งเฝ้าดูลูกดูหลานอยู่เมื่อไหร่ลูกหลานเราจะมา ถึงแม้จะมาโดยที่ไม่มีอะไรติดมือมา แต่ได้เห็นหน้าก็ชื่นใจ ค่ะ
พี่กิ้น ในฐานะที่เป็น
ผมว่าผมว่ามันเป็นมันเป็น มันเป็นภาพยนตร์ที่ทำให้ ตั้งแต่ตอนที่ผมอ่านบทแล้วนะมันทำให้เราได้ไปย้อนคิดถึงถึงแง่มุมอะไรหลายๆแง่มุมในในชีวิตที่จริงๆแล้วผมว่าเราเราทุกคนอย่างที่พี่พัฒน์บอกมันมันมีแง่มุมนี้อยู่แล้วหมายถึงความสัมพันธ์ของครอบครัว อ่าเราจะมีครอบครัวที่แตกต่างกันเนี่ยหมายถึงว่าแง่มุมหรือความรู้สึกอะไรเงี้ยมันจะมีอะไรบางอย่างที่ที่เป็นธรรมชาติของของคนทุกคนแล้วก็เป็นประสบการณ์ร่วมของคนทุกคนอยู่แล้วอะไรเงี้ย ความรู้สึกที่ที่ผมได้รับที่อยากจะให้คนทุกๆคนเพราะว่าดูหนังเรื่องนี้แล้วได้กลับไปนึกคิดเหมือนกันคือหมายถึงว่ามันอาจจะมีบางเรื่องที่เรารู้อยู่แล้วแหละว่าว่ามันมีแล้วมันอยู่ตรงนั้นแล้ว แล้วแล้วเราก็เราก็รู้ว่ามันอยู่ตรงนั้นน่ะแต่หมายถึงว่าบางครั้งเราอาจจะ ไม่ได้ไปนึกถึงมันหรือไม่ได้ไม่ได้ให้ความสำคัญกับมันในในในวันนี้ขนาดนั้น แล้วพอเวลาผ่านไปเราอาจจะคือไม่อยากให้ทุกคนมานั่งเสียดาย โอกาสหรือว่าสิ่งที่ที่ที่เราทำในวันนี้ในในวันที่มันผ่านไปมากกว่า
ครับก็เป็นหนังที่พูดเรื่องถึงครอบครัวใหญ่แล้วก็ผมว่าไม่ว่าจะเป็นใครเข้าไปดูก็จะ อาจจะมีเห็นภาพของตัวเองซ้อนทับอยู่ในนั้นอยู่บ้างไม่ว่าจะเป็นแบบ เด็กอย่างบิวกิ้นที่กำลังโตเป็นวัยรุ่นอย่างเงี้ยครับความที่เด็กวัยรุ่นจะคิดถึงครอบครัวกับคนที่ มีครอบครัวแล้วมีลูกแล้วการที่เรา ได้เนี่ยพี่ๆต้องมาทำงานกันบางทีไม่ได้เจอ คนที่บ้านไม่ได้เจอป๊าป๊าหม่าม้าไม่ได้เจอคุณย่าคุณยายมาตั้งนานแล้วแต่เราก็ เราก็ไม่มีเวลาอะไรเงี้ยผมว่าหนังเรื่องนี้มันถ่ายทอดค่อนข้างที่จะครบทุกด้านเลยแล้วก็ แอบกระซิบว่าที่เห็นใน trailer มันก็เป็นแค่ trailer มันยังมีอะไรอีกมากมายที่ trailer ยังไม่ได้เล่าครับ ก็ไปดูกันในโรงครับ
ที่ ปิดท้าย
ไปชมคลิปที่ผมได้พูดถึงหนังเรื่องนี้ไปแล้ว
ก่อนหน้านี้
ผมได้พูดไปหมดแล้ว เดี๋ยวซ้ำเดิมครับ
โอเคนะคะได้ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับครับ
ครับ อ่ะ